สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนก็ยังคงมีเมนูอาหารญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูซุปมิโซะนะคะสำหรับซุปมิโซะเนี้ยมันจะเป็นซุปแบบญี่ปุ่น มีความหอมของมิโซะแบบญี่ปุ่นด้วย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำแล้วก็วัตถุดิบกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเมนูซุปมิโซะกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ เต้าหู้อ่อนค่ะ มิโซะเพสค่ะ อันสำหรับมิโซะมิโซะเพสนะคะ สามารถซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยสาหร่ายวากาเมะค่ะ อันนี้แนนใช้แบบแห้งมาแช่น้ำ แช่น้ำให้มันพองขึ้นแค่นั้นเองค่ะ ถ้าใครมีแบบสดก็สามารถนำมาหั่นใช้ได้เลยค่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ถ้าไม่ใช้เป็นต้นหอมญี่ปุ่นก็จะใช้เป็นต้นหอมไทยก็ได้ค่ะ แล้วก็ผงดาชิค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการทำซุปมิโซะแบบญี่ปุ่นกันเลยนะคะ เริ่มด้วยอันนี้แนนตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะคะ อันนี้ค่อนข้างเดือดไปแล้วค่ะ แนนก็ปิดไฟแล้วนะคะ ทีนี้ โอเค ถ้าน้ำของทุกคนร้อนแล้วใช่ปะคะ ปิดไฟเลย แล้วก็ใส่ตัวมิโซะลงไปค่ะ ขอตัก มาใส่อันนี้หน่อย ที่แนนปิดไฟไม่ให้แบบน้ำมันเดือดตอนทำนะคะ เพราะว่าตัวรสมิโซะ เออ ตัวมิโซะเนี่ยมันจะเสียรสชาติถ้าน้ำของเราเนี่ยมันเดือดจนเกินไป เราก็เลยต้องปิดน้ำก่อน ใส่ ทัพพีไว้อย่างนี้นะคะ แล้วคนคนคน ถ้าที่บ้านใครไม่มีผงดาชินะคะ มีเอ่อปลาอบแห้งอย่างเงี้ย เราเอามาต้มได้เลยนะคะ เป็นน้ำซุป แต่วันนี้แนนจะใช้เป็นตัวผงดาชิแทนค่ะ อันนี้เราก็คนแค่ให้มิโซะละลายนะคะ เครื่องทุกอย่างนั้นก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ขอน้ำอีกหน่อย คนให้ละลายเข้ากันก่อน สำหรับตัวซุปมิโซะนะคะ เราจะไม่ใช้ความร้อนที่แบบน้ำเดือดพล่านๆเลยนะ มันจะทำให้เสียรส เอาแค่แบบน้ำร้อนจะจัดก็พอค่ะ โอเค เดี๋ยวนั้นขอละลายให้หมดก่อนนะ โอเค ได้ละ ทีนี้ขอเปิดไฟหน่อยค่ะ เปิดไฟอ่อนๆก็พอค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงดาชิค่ะ อย่างที่บอกถ้าที่บ้านใครมีเป็นเอ่อ ปลา ปลาอบแห้งหรือว่าปลาคาซึโอะเงี้ยก็นำไปต้มเป็นน้ำซุปได้เลย โอเค ไฟของเรามันอาจจะร้อนเกินไปนิดนึง โอเค พอละ คนให้ตัวผงดาชิละลายนะคะ มันจะให้รสชาติแบบหอมปลาปลาอบแห้งของญี่ปุ่นนะคะ มันก็คืออันเดียวกันแต่อันนี้เขาทำมาแบบสำเร็จรูปเป็นผงแล้ว แค่นี้ เมนูนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ สาหร่ายวากาเมะค่ะ อันนี้นั่นใช้เป็นตัวสาหร่ายวากาเมะแบบแห้งนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำมันก็จะพองขึ้นเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปตามชอบเลย อันนี้จะใส่ก่อนหรือใส่หลังก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ไปในถ้วยของตัวซุปมิโซะเลยก็ได้ ทำแยกไว้ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อีกนิดนึง อันนี้น่ายังเปิดไฟอยู่นะคะ แต่แค่ไม่ให้มันเดือดขึ้นมาแค่นั้นเอง แล้วก็ตามด้วย เต้าหู้ค่ะ สำหรับเต้าหู้อ่อนอันนี้นะคะ นั่นก็นำมาหั่นเป็นลูกเต๋าแค่นั้นเองง่ายๆ เมนูนี้ง่ายแบบง่ายมากๆเลย เอาไว้ทานคู่กับข้าวสวยที่เป็นแบบปลาย่างซีอิ๊วอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์นี้สดคล่องๆคอหน่อย แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซุปมิโซะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาตักใส่ถ้วยกันค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะ ถ้าใครชอบเต้าหู้หรือว่าสาหร่ายเนี้ยใส่เพิ่มได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ ไว้ทานคู่กับอาหารญี่ปุ่น เข้ากันเป็นอย่างดีเลย นี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็โรยด้วยต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซุปมิโซะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่น่าทานแบบนี้เลย ถ้าใครอยากทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้แนนก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ